มีคนถามพี่ว่าแมงป่องยักษ์หายังไงนะครับทุกคนครับแมงป่องยักษ์นั้นหาได้โดยการไล่ตีแมงป่องครับทุกคนครับเราต้องฆ่าแมงป่องเยอะๆโอ้โหดูมันโดนพายุทะเลทรายพัดปลิวกระเด็นตายเลยนะครับทุกคนครับ เนี่ยมันไหลไหลไหลไปเราก็ไหลเนี่ยตีปุ๊บกระเด็นหายเลย โอ้โหตายครับทุกคนครับพายุทะเลทรายนี่มันโหดจริงๆเอามาดูว่าเราจะสามารถหา แมงป่องยักษ์ได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับ พายุทะเลทรายนี่ก็ยาวนานเหลือเกินครับทุกคนครับพายุทะเลทรายนี่ก็ยาวนานเหลือเกินแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อเรามากเลยนะ ในการฆ่าแมงป่องนะครับทุกคนครับดูดิ สะกิดทีเดียวไปสะกิดทีเดียวไปนะครับทุกคนครับที่พี่ใส่ผ้าคลุมกันพายุทะเลทรายนะทำให้พี่ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับเนี่ยดูครับมันตกลงมาอ้าวนี่มันเกิดแล้วครับทุกคนครับมันเกิดแล้วมันจะชื่อว่าแมงป่องยักษ์แบบนี้เลยนะครับทุกคนครับ พอมันเกิดแล้วทุกคนนะเราจะเปลี่ยนอาวุธนะครับเราจะใช้ อาวุธที่แบบเบาๆในการตีมันนะครับทุกคนครับอย่าฆ่ามันเร็วนะครับทุกคนครับเพราะเราไม่อยากฆ่ามันครับเนี่ยเห็นไหมพอพี่เอาค้อนทุบมันจะ drop โล่ออกมาครับทุกคนครับเนี่ยเราไปใช้ craft โล่ได้นะครับนี่ เนี่ยเรียกตะบองทุบนะครับ เมื่อกี้มัน drop โล่แล้วทุกคนต่อไปพี่จะเอาหอกทิ่มนะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กค่อยๆทิ่มนะครับทุกคนครับจะ drop ไหมหรือว่ามัน drop ได้ตัวละ1ชิ้นเนี่ยเมื่อกี้ตัวนี้มัน drop ไปแล้วนะครับทุกคนครับ มัน drop โล่ไปแล้วนะ สงสัยมันจะ drop ได้แค่ตัวละ1ชิ้นนะครับทุกคนครับเนี่ยก็เอาหอกทิ่มไป เอามีดทิ่มดิ ตายนะครับทุกคนครับ เอาอีกครับทุกคนครับต้องฆ่าอีกเยอะๆนะทุกคนนะต้องฆ่าอีกเยอะๆเฮ้ย อ๋อมันไม่ใช่เป็นผลจากพายุทะเลทราย knockback ดาบเราใส่ knockback 9ครับทุกคนครับมันก็เลยกระโดดกระเด้งกระดึงครับทุกคนครับตายนะทุกคนนะ นี่ครับทุกคนครับเด้ง ตายเลยอ่ะ knockback 9นะครับทุกคนครับ โอ้โห เดี๋ยวอาวุธ knockback มันแบบมัน knockback อย่างนี้เหรอ มันโกเฮลโออย่างนี้เลยเหรอ ดูนะครับทุกคนครับโป๊ะเขาให้นะครับตีไปเรื่อยๆนะครับตีแล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวเหมือนตัวที่แบบมีชื่อขึ้นมานะทุกคนนะเกิดมาเองนะครับทุกคนครับเราก็ตีไปเรื่อยๆครับ โหใช้อาวุธ knockback นี่โคตรมีประโยชน์เลยครับทุกคนครับมันตกลงมาแล้วมันตาย ใช้ gravity stone จาก นอกโลกนะครับในการ craft นะทุกคนนะ ไปครับทุกคนครับ มีอีกไหม level up เลยนะครับทุกคนครับ มาตีตอนกลางคืนนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะเกิดเยอะมากนะครับทุกคนครับสังเกตในทะเลทรายจะไม่มีซอมบี้เกิดนะครับทุกคนครับมันจะเกิดเป็นแมงป่องหมดเลยนะครับแมงป่องถ้าเป็นตอนกลางวันนะทุกคนนะ มันจะหลบอยู่ในทรายนะครับแต่พอเป็นตอนกลางคืนปุ๊บมันจะออกมาเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดนะครับทุกคนครับเกิดมาแล้วครับทุกคนครับคราวนี้พี่เอาหอกทิ่มนะครับ จึ๊บ จึ๊บ ไม่รู้ว่าหอกมันนับเป็นอาวุธมีคมหรือเปล่าหรือมันต้องใช้มีดอย่างเดียวนะครับ พี่จะใช้ดาบแล้วนะ แล้วมัน knockback ไงมันตายไง เฮ้ยดาบเรามันก็แรงเกินแล้วเราไม่มีดาบอื่นแล้วเอาลองเอาเป็นหอกนี้ดูนะครับทุกคนครับ จะให้มัน drop หางอะในเรื่องของเรื่องอะ ไม่ drop นะครับใกล้จะตายแล้วเอาค้อนทุบดูดิเดี๋ยวเอาค้อนทุบทีเดียวมันก็ drop แล้วนะครับทุกคนครับสำหรับโล่นะ แบบนี้เราต้องใช้ดาบอันอื่นนะครับดาบที่คมน้อยกว่าดาบเพชรนะทุกคนนะเป็นดาบเหล็กนะครับ มันไม่มีดาบไม้เนาะเกมนี้มีดาบทองแดงไหม หรือว่าขวานได้ไหม มาแล้วครับทุกคนครับเกิดแล้วครับ ลองดูนะคราวนี้เป็นขวานนะครับ ขวานไม้นะครับ จับ จับ จับไม่ drop อ่ะไอ้ drop ห่างนี่น่าจะ drop ยากครับทุกคนครับ จับ จับ ลองเป็นดาบนะครับทุกคนครับดาบได้เลยครับทีเดียวได้อ๋อต้องเป็นดาบเหล็กขึ้นไปแหละอย่างนี้นะครับทุกคนครับเน้นว่าต้องเป็นดาบเหล็กขึ้นไปครับ แล้วไม่ตอบโต้เราด้วยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันอยู่ดีมันก็ไม่ตอบโต้เราครับทุกคนครับมันให้เราตีฟรีเลยครับทุกคนครับ ดูดิ ไม่มี monster ตัวไหนตอบโต้เราเลยหลังจากที่เรา ฆ่า บอสมาหนึ่งที เรียบร้อยนะครับทุกคนครับตัวไหนมันจะ drop แค่ชิ้นเดียวนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ดีนะครับว่าจะเอาหางนะครับทุกคนครับหรือว่าจะเอาโล่นะ เลือกด้วยนะครับว่าจะเอาหางหรือจะเอาโล่ เนี่ยแปลกใจว่าทำไมอยู่ดีๆ monster มันไม่ตีพี่นะครับมัน bug อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับ โอเคนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ